สวัสดีทุกคน มาฟังนิทานก่อนนอนกับแม่มดตัวน้อย วันนี้เสนอตอน แม่มดไลล่ากับป่าแห่งเวทมนต์ นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มันตั้งอยู่บนเนินเขาอันเงียบสงบ ห่างจากหมู่บ้านออกไปไม่ไกลมาก มีป่าแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปล่าสัตว์เลย เพราะพวกเขาเชื่อว่าในป่าลึกอันน่ากลัวนั่น มีแม่มดร้ายอาศัยอยู่ ซึ่งแม่มดที่ชาวบ้านเล่าขานกัน ก็คือแม่มดไลล่านั่นเอง ไลล่าเธอมีผมที่ดกดำราวกับสีนิลอันงดงาม ดวงตาสีฟ้าเป็นประกาย และอาวุธประจำกายที่ขาดไม่ได้ของเธอ ก็คือไม้เท้ากายสิทธิ์แห่งดวงจันทร์นั่นเอง แต่น่าเสียดายเหลือเกิน ที่ชาวบ้านแถบนี้ไม่เคยรู้เลยว่า ไลล่าเธอไม่ใช่แม่มดใจร้าย แต่ตรงกันข้าม เธอกลับเป็นแม่มดที่มีเมตตา และไลล่าก็ยังมีพลังวิเศษในการเยียวยาและรักษาโรคร้ายให้กับผู้คนและเหล่าสัตว์ทั้งหลายอีกด้วย นอกจากนั้น เธอยังสามารถสร้างความสุขและฟื้นฟูธรรมชาติให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้อีกด้วย ซึ่งพลังวิเศษเหล่านี้ เธอก็ได้รับพรมาจากจันทรานั่นเอง แต่เพราะผู้คนต่างพากันล่ำลือปากต่อปากถึงเรื่องราวอันน่าหวาดกลัวต่างๆ ที่พวกเขาจินตนาการขึ้นมากันเอง จึงทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแห่งนั้นเลย วันหนึ่งในหมู่บ้านเกิดภัยแล้งติดต่อกันเป็นระยะเวลาอันยาวนาน พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ รวมถึงสัตว์เลี้ยง ก็พากันล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แม่น้ำก็เหือดแห้ง ภายในหมู่บ้าน เต็มไปด้วยผู้คนที่ล้มป่วยและสิ้นหวัง สัตว์ทั้งหลายก็ล้มตาย เด็กชายคนหนึ่งเขาชื่อลีโอ แม่ของเขากำลังป่วยหนัก และไม่มีหนทางที่จะรักษา ลีโอเอง ก็รักษาแม่มาหลายวิธีแล้ว แต่ทำยังไงแม่ของเขาก็ยังไม่หายสักที เขานึกถึงตำนานเรื่องหนึ่งที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดอกไม้แห่งความศรัทธา เกิดขึ้นในป่าแห่งเวทมนต์นั้น ปู่เขาได้เล่าให้ฟังมาก่อน แต่ดอกไม้ชนิดนี้ มันจะเติบโตได้ก็เฉพาะในป่าเวทมนต์ ซึ่งคือป่าที่แม่มดไลล่าอาศัยอยู่นั่นเอง เขาต้องได้ดอกไม้ชนิดนี้เท่านั้น แม่ของเขาจึงจะรอด ถึงแม้ในใจลึกๆ ลีโอจะหวาดกลัว จนแทบจะไม่เหลือความกล้าใดๆเลย แต่เพื่อชีวิตของแม่ แม้เขาจะต้องตาย เขาก็จะต้องเข้าไปในป่าเวทมนต์ให้ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ลีโอก็ตัดสินใจเข้าไปในป่าต้องห้ามแต่เพียงลำพัง ในป่าลึกอันหนาวเย็น แล้วก็มืดนั้น เขาเกิดหลงทาง ท่ามกลางหมอกอันหนาทึบ ลีโอได้ยินเสียงนกที่แปลกประหลาดและน่ากลัวยิ่งนัก แต่จิตใจของเขาก็ยังคงมุ่งมั่น ที่จะเดินตามหาดอกไม้แห่งศรัทธาต่อไป แล้วลีโอก็ได้ยินเสียงอันนุ่มนวลและอ่อนโยน ดังขึ้นมา เด็กเอ๋ยเด็กน้อย เจ้าเข้ามาทำอะไรในป่าของข้า ลีโอหวาดกลัวจนตัวสั่น แต่เขาก็ตอบกลับไปด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่า เขามาตามหาดอกไม้วิเศษ เพื่อเอาไปทำยารักษาแม่ของเขา ที่กำลังป่วยหนักอยู่ในขณะนี้ ไลล่ามองเด็กน้อยด้วยสายตาอันอบอุ่นและอ่อนโยน แล้วเธอก็พูดกับเขาว่า เจ้าเป็นเด็กน้อย ผู้มีความกตัญญู และหัวใจของเจ้าก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะเป็นคนช่วยเจ้าเอง แล้วแม่มดไลล่าก็ร่ายเวทมนต์วิเศษ ทำให้ดอกไม้แห่งความหวัง ค่อยๆผลิบานอยู่กลางมือของเธอ แล้วเธอก็ยื่นมือออกมา มอบมันให้กับลีโอ พร้อมกับถุงสีแดง บรรจุสมุนไพรที่ดีอีกมากมายหลายชนิดให้กับเขา จงใช้มันรักษาแม่ของเจ้า แล้วก็จงบอกกับผู้คนในหมู่บ้านว่า หากใครเดือดร้อนสิ่งใด ก็ให้พวกเขาเข้ามาหาข้าได้ทุกเมื่อ แล้วลีโอก็รับถุงนั่นและก็รีบกลับออกมาจากป่า เขานำยาสมุนไพรและดอกไม้แห่งศรัทธา กลับมาปรุงยารักษาแม่ของเขา ในที่สุดแม่ของเขาก็หายดี จากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านทั้งหลายก็เลิกหวาดกลัวแม่มดไลลาสักที แล้วพวกเขาก็ยังไปขอพรให้แม่มดไลลามาช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้เหมือนเดิม ก่อนกลับเข้าป่า ไลล่ายังกล่าวทิ้งท้ายกับชาวบ้านด้วยว่า จงอย่าตัดสินใคร เพียงเพราะได้ยินหรือได้ฟังจากข่าวลือเท่านั้นเอง